เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่เกม Stardew Valley นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำการเสกของนะครับ แล้วก็สอนทำการปั๊มเลเวลนะครับ ปั๊มเลเวลฟาร์ม พวกตัดไม้ พวกฟาร์ม พวก combat นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวจะทำการเสกของก่อนนะ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะฮะ แล้วก็เขียนชื่อตามผมเลยนะครับ เขียนตามผมเลยนะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นั้นเรากดถัดไปเลยดีกว่า โอเค ย้ำนะครับว่า <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ย้ำ เราจะบอกว่ากด skip ตรงนี้ไปหนึ่งที กดทีเดียวนะครับ อย่ากด skip ทุกตอนนะ ส่วนตรงนี้เราก็รอนะ เราห้ามกดข้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเรากดข้ามเราจะไม่ได้ของ เตือนไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดเรากดข้ามช็อตนี้เราจะไม่ได้ของ รอสักแป๊บนึง โอเค Stardew Valley อ้าว กูอ่านผิดเลยนี่ <laughs> อ่าน Stardew Valley โห อันนี้ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ ตอนนี้ สวัสดี เธอใช่ เจ็ดสี่หนึ่งหกสาม หรือเปล่า ตอนนี้เราได้ของละ คือตอนนี้เราได้ของแล้ว เพราะว่าโรบินมันชื่อ มันเรียกเราไงเมื่อกี้ เรียกชื่อเรา แล้วชื่อเราเมื่อกี้เป็นสูตร มันเป็น เอ่อ มันเป็น item code นะ แล้วเราก็รอสักแป๊บนึง เราห้ามกดข้ามนะครับ อย่ามาห้ามกดข้ามเป็นอันขาด ไม่งั้นเราจะไม่ได้ของโอเค รอสักแป๊บนึง นะครับ โอเค อันนี้คือใครอ่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีป่าวะ ลูวิส ผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ แล้วมันก็จะเรียกชื่อเราอีกทีนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง อ่า เห็นไหมแก เห็นไหม เมื่อกี้เขาเรียกชื่อเราแล้ว แต่ผมดันนิ้วไวไปกดหน่อย ไปกดมันอะ แต่เมื่อกี้เราได้ของละ โอเค เราก็กดสกิปไปได้เลย ไม่มีอะไรละ อ่าฮะตรงนี้ตอนนี้เราได้ของแล้วนะครับ เห็นไหม เราได้กล่องสมบัติ เรามีอะไรบ้างอะเรามีกล่องสมบัติ มีเอ่อหินลุงแล้วก็ปลาในตำนานปะ เออปลารีเจนอะนะ ถามว่าเอาไปทำอะไรได้นะ เดี๋ยว เอาไปขาย เอาไปขายครับ ขายแล้วได้เงินโคตรเยอะเลยบอกเลย ดูนะดูนะ ขายแล้วได้เงินโคตรได้ได้เงินโคตรเยอะ อ่ะตามนี้นะครับ คือเริ่มเกมมาเราก็มีเงินอยู่หมื่นเก้าแล้ว ตามนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการ เอ่อ การปั๊มเลเวลนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ นี่ที่ผมจะให้ทำที่ผมจะทำก็คือตรงนี้นะ ผมจะทำให้เป็นเลเวลสิบทุกอันเลยนะฮะ ทั้งทั้ง farming เป็นเลเวลสิบ mining ก็เป็นเลเวลสิบนะครับผม ตามนี้เลยพวกนี้เลยเนี่ย Fishing Combat เนี่ยก็จะทำให้เป็นเลเวลสิบหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เอ่อถามว่าถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบทั้งหมดจะเกิดจะเกิดอะไรขึ้นก็มันก็จะปลดล็อกพวกเอ่อ craft ของตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าปะออกจากเกมก่อนอ่าฮะสิ่งที่เราต้องมีก็คือแอปอ่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะ อี เอส ไฟ Explorer นะฮะ เดี๋ยวใครไม่มีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ พร้อมตัวเกม Stardew Valley Mod นะ แล้วก็เครดิตเจ้าของลิงก์นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยคุณกดเข้าไปที่โปรแกรมแอปพลิเคชัน อี เอส ไฟ Explorer นะฮะ และเลื่อนหาเลื่อนหาแฟ้มของ Stardew Valley นะฮะ Valley ดิใช่ปะมันอ่านว่า Valley ใช่ปะโอเค กดเข้าไปที่แฟ้มนี้นะฮะ เห็นปะไม่ใช่ อันนี้ดิ เนี่ย กดเข้าไปหนึ่งทีฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่เซิร์ฟเราอันไหนวะ อันนี้นะฮะ หาหาชื่อเซิร์ฟเรานะ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ตัวแรกแล้วกดไปที่ข้อความตัวนี้นะฮะ ใครดูไม่ทันก็ <laughs> ไอ้ทำให้มันช้าลงได้นะ ก็กดแก้ไขบันทึกด้วย อี เอส ไฟ Explorer นะครับผม หลังจากนั้นเราก็หา เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะฮะ มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่ มันมันแบบเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ ไม่นานไม่นาน มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอใช้เวลาหาสักครู่ อยู่ตรงไหนวะ อืม โอเคครับ เจอละ นี่ครับ สิ่งที่เราจะแก้ไขนะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยว สิ่งที่เราจะแก้ไข ก็คือตรงนี้ เอ้ย ตั้งแต่ตรงนี้ นะ จนถึงตรงนี้ โอเคนะ เห็นที่ผม เอ่อ ครอบ ครอบสีเขียวไว้เปล่า นั่นแหละ สิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือ ตรงที่มันเป็นเลขศูนย์นะฮะ ลบเปลี่ยนเป็นเลขสิบให้หมดทุกอันเลย ตรงนี้ด้วยนะครับ เติมหนึ่งไป เติมหนึ่งไป ตามนี้นะครับ อ่า เรากดย้อนกลับอะของโทรศัพท์เรากดเซฟนะ กดใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็ไปเข้าที่เกมกันเลย อ่า โอเค เข้ามาในเกมแล้วนะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่หมื่นเก้านะ อ่า แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะ ก็จะสังเกตเลยว่า farming เราก็จะเป็น เลเวล สิบ ไอ้นี่ก็จะเป็น เลเวล สิบ เลเวล สิบ ทุกอันเลยนะครับ ก็คือตันหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็จะปลดล็อกให้ทุกอย่างนะครับ หรือเปล่า ทุกอย่างไม่แน่ ทุกอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากให้สอนอะไรต่อก็นะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์นะครับผม นะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ โอเค